I see stars in
ร้องไห้เลยอ่ะ
your eyes, I see stars in your eyes, baby.
แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวไปมอบตรงนู้น backdrop ไป backdrop พี่โบนะเดี๋ยวเออเราแม่ไป
นี่
ไม่ใช่ปริญญาของเข้มนะ ปริญญาของตา คิดมาแล้วเป็นสิบสิบปีอ่ะเพิ่งได้เนี่ยเพราะว่าตัวนี้นะ เป็นโคมไฟที่แสงสว่างจ้าที่นำทางตาได้เป็น
I see stars in your eyes,
อันนี้ของมุกดานะคะ วันนี้มุกดาถ่ายไฟน้ำค้างก็เลยฝากดอกไม้ มาให้ คู่จิ้นของเขาค่ะ
อืมดอกไม้สีชมพ
สีชมพู
ความหมายคืออะไรคะพี่
ู ความหมายสีชมพู
เฮ้ย
ผู้จัดการบอกว่า ไม่ต้องพูดเยอะ ฮะอ๋อเขารู้กันอยู่แล้ว ไม่ต้องพูดเยอะ ผู้จัดการว่าแบบนั้น แม่ก็ต้องหุบปาก
โอเค
เดี๋ยวหาว่าจับคู่อีกซวยอีกกู
แต่เมื่อกี้เขาขอละครอีกหนึ่งเรื่องนะพี่แฟนคลับบอกขอเข้มมุกอีกหนึ่งเรื่อง
ขอเข้มมุกอีกเรื่องหนึ่งหนิงก็อยากได้เข้มมุกค่ะ งั้นทุกคนนะคะ ช่วยกดนะคะ คอมเมนต์นะคะ เข้าไปที่ใต้ภาพนี้ในช่องเจ็ดนะคะ บอกว่าขอพี่หนิงทำเข้มมุกอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะเร็วๆนี้พี่หนิงกำลังจะวางตัวค่ะ
ว้ายตายแล้วตายแล้วโอเค